อ๋อ
ก็มันต้องแสงต้องการแฟลชไง
ทะเลหมอกที่ห้วยกุ๊บกับ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เช้าวันที่สามสิบ ธันวาคมสองห้าหกเจ็ด เวลาใกล้ๆเจ็ดโมงแล้ว นี่ดวงอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ ยังมองไม่เห็นนะ หมอกมันบัง
เกือบแล้ว
ฮะ
เกือบแล้วไม่รู้จะกินกาแฟวะเดี๋ยว
ต้นไม้บังด้วย
ไม่เอากาแฟ
ห้วยกุ๊บกิ๊บ เอ้ยห้วยกุ๊บปั๊บสิไม่ใช่กุ๊บกิ๊บ นี่ นี่
โหหน้า
นี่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  ทะเลหมอกในร่องน้ำ
ไกลอ่ะ
ได้สามได้สามนาทียัง
ได้แล้ว
หยุดดินัดหยุดดิ หยุดแล้วกดใหม่ นี่ ทะเลหมอก
เห็นหลังคาบ้านนะ
เออ
ที่ห้วย กุ๊บกับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาหกโมงกว่าๆ ใกล้เจ็ดโมงแล้วล่ะ อากาศสิบสององศาเอง ไม่หนาวเท่าไหร่ ไม่ต้องใส่ถุงเท้า ไม่ต้องใส่ถุงมือ ไม่ต้องสวมไม้โม่ง
อืม
กางเกงขาสั้นก็อยู่ได้สบายมาก แต่กางเกงขายาวก็จะดีหน่อย ใส่เสื้อแค่สองตัว อากาศเย็นสบาย แต่ขึ้นมาทางขึ้นมา ลำบากมาก เป็นร่องน้ำเป็น ทางลูกรัง ต้องใช้โฟร์วิวนะถึงจะดี เออ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่ดวงอาทิตย์ขึ้นตรงนี้ ยังมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ ห้วยกุบกับ แม่แตงเชียงใหม่ สามสิบธันวาสองห้าหกเจ็ด วันสองวันสอง